ทักทายสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวอรเซโนคนหากินเนาะพี่น้อง มาพบกับบรรยากาศเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าแหละพี่น้อง งานปอกสายไฟเนาะ อันนี้ต้องใช้ไฟถ่านเด้พี่น้อง ย่างเนาะ ย่างใส่เหล็กปิ้งเนาะ ย่างใส่เทื่อละเจ็ดแปดเส้นก็ได้พี่น้อง พอดีได้สายไฟมาเนาะ อันนี้เป็นสายปีเนียม มันเป็นสายเดี่ยวเด้ตัวนี้พี่น้อง เพิ่นรับซื้อในราคาปีเนียมบางเนาะ แบบนี้ ถ้าสิปาดโลดก็ปาดบ่ได้เด้พี่น้อง มันแข็งเนาะ อันนี้ก็สายปีเนียมคือกัน สายดำ แต่มันเป็นตีเกลียวนี่นะพี่น้อง ตัวนี้ราคาสิดีแน่เนาะ โลละ 70 บาทตัวนี้ แต่ถ้าแบบนี้ 40 บาทเพิ่นซื้อเนาะ แต่สาวอรก็ซื้อมาในราคาเดียวกันนี่ล่ะ โลละ 10 บาท เพื่อมาปอกเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ต้องอยากได้กำไรเนาะ แฮงเฮาปอกแม่นบ่พี่น้อง แต่ตัวนี้สายไฟบ้าน ตัวนี้บ่ต้องย่างบ่ต้องปิ้งพี่น้อง ปอกเลย ใช้มีดปอกแบบนี้เนาะ วิธีย่างก็สิประมาณนี้พี่น้อง อย่าใส่ไฟแฮง กลับด้านเนาะ พอดีอุ่นๆนะพี่น้อง แล้วก็เอาออกมา แล้วก็ฟ้าวปอกโลดเด้อ ใส่ถุงมือนำพี่น้อง มันฮ้อนเนาะ อันนี้สายปีเนียม ถ้าสายทองแดงบ่ต้องย่าง มาเบิ่งผลงานการปอกพี่น้อง แล้วแล้ว อันนี้ขายบ่ได้นี่ ประมาณ 3-4 โลเนาะ เปลือกเพิ่น สายปีเนียมนี่แหละพี่น้อง สายไฟปีเนียม ผลงานการปอก ก็สิได้อยู่ประมาณ 3 โลกว่านี่ล่ะ